6 สัญญาณเตือนเหงื่อออกมามากบ่งบอกว่าเรากำลังมีปัญหาสุขภาพ โดยปกติครับอากาศที่ร้อนร่างกายก็จะขับเหงื่อออกมาเพื่อลดอุณหภูมิในร่างกายให้ต่ำลง และขับสารพิษออกมาครับ แต่หากร่างกายขับเหงื่อออกมามากเกินไปครับ แถมยังส่งกลิ่นทำให้รบกวนคนข้างๆครับ นี่อาจเป็นสัญญาณเตือนจากร่างกายของเราว่ามีบางอย่างผิดปกติครับผม 1 ครับความเครียดครับเหงื่อที่มากเกินไปครับอาจเกิดมาจากความเครียดและรวมถึงความวิตกกังวลครับไม่เพียงส่งผลเสียต่อร่างกายเท่านั้นครับแต่มันยังส่งผลเสียต่อเหงื่ออีกด้วยยิ่งเครียดก็ยิ่งทำให้เหงื่อของเรามีกลิ่นแรงมากขึ้นครับทั้งไขมันและโปรตีนก็จะไปผสมกับแบคทีเรียที่ผิวหนังครับจนกลายเป็นกลิ่นตัวนั่นเองครับผม 2 ครับต่อมไทรอยด์ผิดปกติครับไทรอยด์เป็นพิษเป็นภาวะครับที่ต่อมไทรอยด์ผลิตฮอร์โมนไทรอยด์มากเกินไปครับจะทำให้รู้สึกหงุดหงิดวิตกกังวลครับรวมถึงน้ำหนักลดลงอีกด้วยครับแล้วก็มีเหงื่อออกมามากเกินไปครับนี่ก็อาจเป็นสัญญาณว่าเราควรต้องไปพบแพทย์เพื่อรับการตรวจไทรอยด์ครับผม 3 ครับน้ำตาลในเลือดต่ำครับเหงื่อออกมามากเกินไปก็อาจเกิดจากสาเหตุครับซึ่งอาจเกิดจากน้ำตาลในเลือดต่ำเป็นภาวะที่เกิดขึ้นเมื่อระดับน้ำตาลในเลือดต่ำครับอาการของคนที่มีน้ำตาลในเลือดต่ำก็จะมีอาการรู้สึกมีเหงื่อออกมากหิวบ่อยอ่อนเพลียวิตกกังวลเวียนศีรษะปวดศีรษะรวมถึงตาพร่ามัวอีกด้วยนะครับผม 4 ครับเหงื่อออกมาผิดปกติครับ การที่เหงื่อออกผิดปกติบริเวณใดบริเวณหนึ่งเช่นใบหน้าลำคอรักแร้รวมถึงฝ่ามือฝ่าเท้าครับบริเวณเหล่านี้ครับมักมีเหงื่อออกมากเพราะว่ามีต่อมเหงื่อที่อยู่ มากซึ่งไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตครับแต่การที่มีเหงื่อออกมาผิดปกติบางครั้งตามมาด้วยการระคายเคืองของปัญหาผิวและความวิตกกังวลอีกด้วยครับผม 5 ครับผลข้างเคียงของยาครับเหงื่อออกมามากครับอาจเกิดจากการที่เรากินยาการที่เหงื่อออกมามากครับอาจเป็นผลข้างเคียงของยาบางชนิดเช่นยาปฏิชีวนะยารักษาโรคความดันโลหิตเราควรหาข้อมูลเกี่ยวกับผลข้างเคียงของยาโดยอ่านฉลากจากยาก่อนจะดีที่สุดครับผม 6 ครับวัยทองครับผมความรู้สึกอาการร้อนวูบวาบครับเกิดจากวัยหมดประจำเดือนหรือวัยทองครับมักมีอาการเหงื่อออกมากไมเกรนร้อนวูบวาบรวมถึงตัวสั่นหนาวหนาวร้อนๆครับซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายนั่นเองครับผม และครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึง100สูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณของผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ50 60ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน